สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะพามาอัปเดต ที่ผ่าหัวโคศุภราชไว้ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านการผ่าแล้วก็ล้างมาแล้ว เป็นยังไง <coughs> มือใหม่ครับ ใส่ถังอบ มีไหมฮะ โอ้ มีขึ้นมาหนึ่งหัว ที่เหลือน่าจะเป็น ขึ้นราแล้ว มาดูสภาพเป็นยังไงบ้าง นี่หมดแล้วครับ สรุปว่าได้หนึ่งต้น ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับมือใหม่ เอ๊ะ ต้นนี้น่าจะงอก เก็บไว้ก่อน ต้นนี้ยังดีอยู่ นี่ นี่ก็อีกหนึ่งต้น อ่า ข่าวดีครับ อันนี้ ไม่มีเลย ออก อันนี้มีราก อ่ะ เก็บไว้ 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 โอ้ อันนี้ นี่น่าจะหมดอายุแล้วครับ เน่าละ นิ่มละ เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้อบอีกสักระยะหนึ่ง เพราะบางต้นมีราก มีหน่อขึ้นมาอันเนี้ย เห็นไหมฮะ นี่ นี่หนึ่งหน่อ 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 สักระยะแต่น้องนี่งอกแล้ว เราให้ใบโตกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำการแยกขึ้นมา โคศุภราชครับ ตอนสั่งซื้อหัวให้หัวโคศุภราชนะฮะ แต่ไม่รู้ขึ้นมาจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ